สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับที่เห็นเราสองคนออกมาอยู่บรรยากาศนอกสตูดิโอแบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้บุคคลสำคัญของเราเนี่ยเธอไม่สะดวกที่จะไปสตูดิโอว่าอย่างนั้นเถอะ
อ้าวเอ๊ะทำไมง่ายขนาดนี้ล่ะ
เอาก็เขาเป็นแขก วี ไอ พี ครับพี่
เออเราก็ต้องมาตามหาแขก วีไอ พีของเรานะคะ
ถูกต้องใช่ครับ
ซึ่งแขก วี ไอ พี ของเราในวันนี้นะคะ เธอเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงนะคะ ที่บอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ กับบทบาทดีเจ
อืม
พิธีกร
ครับ
นักแสดงที่รวยอารมณ์ขันนะคะ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและอารมณ์ขันนั้นนี่นะคะ ต้องบอกว่าเธอเคยตกเป็นทาสอบายมุขที่เรียกว่า หวย ยาวนานนับสิบปี เพราะว่าหวังรวยค่ะแต่ความเป็นจริงคือสูญเสียเงินเป็นล้านเลย
อืม ครับ แต่ที่สำคัญนะคนส่วนมากเล่นหวยนานๆเนี่ยเพราะว่าเอ้ยถูกบ้างก็เลยติดใจก็เล่นใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่สิบปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยถูกแม้แต่ครั้งเดียวแต่ก็ไม่เคยหยุดเล่นนะครับและวันนี้เธอก็จะมาเปิดเผยถึงความงมงายในอบายมุขของเธอในหวยเนี่ยนะครับว่าเธอสูญเสียไปเท่าไหร่และทำไมถึงติดนักนะครับซึ่งตอนนี้แขกรับเชิญของเราก็ตอนนี้ขูดเลขคออยู่ข้างบนแล้วนะครับ
ค่ะ เลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้วเลิกแล้ว
รออยู่ข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ เฮ้ยคุณตุ๋ย
เรียนเชิญเชิญนั่งตามสบายค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหน
บ้านบ้านน่ารักโอ้แขกเยอะสิเนี่ยกินข้าวใหญ่ใหญ่
เพราะต้องประชุมกันด้วยอะไรด้วย
มายืมที่เขาถ่ายทำ
อ๋ออ๋อ
เชิญ
ยืม
อ๋อ
ครับ
ร้านมา
นั่งนั่งนั่ง
เชิญ
ถ่าย
นั่ง
เชิญ
ค่ะ
นั่งนั่ง
ครับ
เมื่อกี้คุณพอเขาแอบนินทาบอกว่าป่านนี้คุณตุ้ยตุ๋ยก็อาจจะเดินขูดเลขไปตามฝาแล้ว
ทำไมคะ อุ้ยสะเทือนใจมาก เลิกแล้วค่ะพี่พอ
เด็ดขาด
เลิกเด็ดขาดนะคะ
เลิกมากี่ปีแล้วคะตุ๋ยคะ
เลิกมาหกปีแล้วค่ะพี่ตุ๊กคะถือว่าโชคดีที่เลิกได้นะคะ
เดี๋ยวเห็น
เออ
ใช่
ว่าหมดไปเป็นล้านมันมันหมดได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แหมหญิงว่านะคะ หญิงนับเข้าข้างตัวเองหญิงว่าไม่ถึงล้าน
อืม
คือ
แต่ถ้าไม่เข้าข้างตัวเอง
ถ้าไม่เข้าข้างคนอื่นมาถล่มแล้วว่าถึง
กี่ปีเอาเล่นมากี่ปีงี้เดี๋ยวจะลองคำนวณ
สิบสามสิบสี่ปีนะคะ
เล่นงวดละเท่าไหร่โดยประมาณโดยประมาณโดยประมาณก่อน
เอาสิบปีสิบปี ก็เล่นติดติดไว้สักสามสี่พัน
สามสี่พันอ่ะสี่พัน
สามสี่สามสี่ห้า
ใช่สามสี่ห้า
สี่พัน
โอ้โหแล้วมีบางงวดที่เล่นมากกว่านี้ไหมเอางี้
คูณเอ๊ะ
มีมากกว่านี้ค่ะบางทีมีมากกว่านี้
ก่อน เราคิดเป็นห้าดีกว่า
อาคิดเป็นห้าพัน
เราคิดห้าง่าย
เฉลี่ยห้าเนี่ย
ห้าพัน
นี่คือแบบ
เอาง่ายดีกว่า
เดือนละเดือนละสองครั้งใช่ไหมครับ
เดือนละหมื่นหนึ่ง
เดือนละหมื่นหนึ่ง
ปีละแสนสองสิบปีล้านสองนี่เล่นก่อนสิบปีอีกโอ้ อุ้ยทำไมคิดเลขเก่ง
โอ้โหตอนนี้ของไม่พี่
ลืมนับที่หยุดลืมนับที่หยุดไปด้วยเหมือนกันก็คร่าวๆประมาณ
แล้วเล่นมาเป็นสิบปีต้องใช้คำเป็นสิบเริ่มเล่นแต่เมื่อไหร่เอาที่เริ่ม
ครับ
เริ่มเล่นก็คือเรารู้ว่ามันมีหวยอยู่บนโลกใบนี้ค่ะก็อยากจะเข้าไปจอยแล้วค่ะ
เลย สมัยทำงานหรือสมัยเรียน
ตั้งแต่เด็กอะค่ะก็อยากเล่นความอยากเล่นคือตั้งแต่เด็กก็เห็นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเขาจะชอบถามเด็กว่าลูกหวยออกอะไรจ๊ะชอบถามน้องเบบี
ฮะ
อ๋อมาถามเรา
อะค่ะถามน้องเบบีหรือไม่ก็ถามเราเหมือนกันเราก็เคยบอกหวยผู้ใหญ่ไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบเป็นสิ่งที่โอเค
อ่า ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เลยเริ่มเล่นตอนม ห้า อะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้เล่นหวยบนดินนะคะซื้อลอตเตอรี่
วันนี้เข้าวงการเร็วเหมือนกันนะครับ
เพื่ออะไร
เร็วค่ะ
เนี่ย
เพื่ออะไรเพื่อมห้าเพื่อ
เพื่อ พอรู้ว่าพอเราลง
อยากจะถูก
มันคือการลงทุนค่ะคือลงทุนแค่นี้แต่ก็ได้ผลตอบแทนเยอะกว่าที่เราลงทุนไปเยอะ
อ่า
อ๋อถือว่าง่ายลงทุนอะ
ถ้าเราโชคดี นึกว่า
แล้วเป็น
เลขเลข
ง่าย มันก็แค่เลข
เอามาจากไหนเลข
เลขตอนเด็กก็ไม่ไม่ไม่เอามาจากไหนอะค่ะก็กุบเก็บหยิบอะไรได้ก็หยิบอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
โตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเลขมันก็จะต้องเราต้องหาเลขมาซื้อให้ทันงวดเช่นบนหัวเตียงของเราจะต้องมีกระดาษดินสอเอาไว้
เพื่อพร้อม
อืม
เพื่อพร้อมหากเราหลับฝันไปตื่นขึ้นมาเลขอะไรที่ ติดอยู่
ปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งต้องจดลงเพราะไม่งั้นจะลืมเคยเสียอกเสียใจที่ลืมมาหลายคราวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่ามาจากความฝันเท่านั้นเองครับ
มีจากความฝันด้วยค่ะ แล้วก็มีจากสายหวยอื่นๆเราต้องมีสายมี connection เอ่อก็จะมีสายหวยที่จะบอกว่าเลขนี้งวดอะไรอะไรแรงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวนะแล้วแล้วตอนเด็กๆเอาเงินจากไหนมาซื้ออะครับมห้าเองอะฮะ
ค่าขนมค่ะอยู่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะเอ่อ อยู่โรงเรียนแล้วก็อยู่ที่หอคุณพ่อคุณแม่ก็จะให้เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย
พ่อแม่ไม่ระแคะระคายเหรอคะอยู่ดีๆก็ให้เงินขนมแล้วก็อยากให้แม่คุณแม่ซื้อนมมาให้
ไม่ไม่
เออ
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่รู้เหรอว่าลูกเอาเงินที่จะต้องกินขนมหรือกินนม
ไม่รู้ค่ะรู้ไม่ได้ด้วยนะคะคือแม้ขนาดโตมาก็เล่นหวยขนาดไหนก็ไม่ได้บอกพ่อบอกแม่ค่ะเพราะเราก็รู้ดีว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาจะเป็นห่วงคนอื่นเขาจะเป็นห่วงคนที่รักเราก็จะเป็นห่วง
อืม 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 ครับ ตอนนั้นตอนนั้นคาดหวังกับกับหวยขนาดไหนครับ
คาดหวังสิคะคาดหวังว่ารางวัลที่หนึ่งเท่านั้นใบที่หยิบเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษที่เราไม่ชอบเราก็จะได้ไม่ต้อง
อืม
เกี่ยวยังไงอะ
มาเรียน อ้าวถ้าเรามีเงินมีทอง ความรู้ก็ไม่จำเป็นนะคะ ภูมิปัญญาเท่าหางอึ่งของตนณบัดนั้นไงคะน้องเด็กไงน้องเด็กก็แบบไม่อยากจะเอ็นน้องเด็กก็ไม่อยากจะ เรียนหนังสือไม่อยากจะเจอครูที่ดุ
อืมอืม
ก็ถ้าเราถูกหวย
อ่ะ ถ้าเป็นมหาเศรษฐีซะก่อนแล้ว ไม่จำเป็นแล้วไม่ต้องมีไม่จำเป็นแล้ว
ไม่จำเป็นดูความคิดของคนมันคิดได้นะคนมันคิด
<laughs>
ทีนี้พอไม่ถูก
ได้ ค่ะ
ความรู้สึกแบบพอพอตรวจแล้วไม่มีเราเลยหนึ่งสองรางวัลที่อะไรไม่มีเราเลย
ผิดหวังวูบวูบแล้วก็จิตตกแล้วก็เซ็งแต่ก็คือตอนนั้นมันก็ไม่ได้ซื้อเยอะค่ะ
ทีนี้พอหลังมห้าซื้อมาตลอดเลยไหมครับ
ก็ซื้อมาบ้างค่ะแต่ก็ไม่ซื้อเยอะเอ่อพอเข้ามหาวิทยาลัยก็ไปเน้นเรื่องกิจกรรมไปตื่นเต้นมาเข้ากรุงเทพก็เห็นกรุงเทพเห็นเพื่อน
อ่า เป็นในกิจกรรมไป
ก็ก็ไม่ถึงกับได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
หยุด
อืมตอนนั้น
ค่ะมันก็
หยุดเลยเหรอ
ตอนนั้นเออหยุดเลยไหมครับ
ไม่ถึงกับหยุดนะคะอาจจะมีซื้อติดมือบ้างเห็นเอ่อมาบุญครองจุฬามาบุญครองอย่างเงี้ยก็จะมีมาบุญครองก็จะมีผู้พิการทางสายตาก่อนเข้าประตูก็จะมีขายอยู่นะพี่
อ่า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  เออ
พอเราขึ้นมหาลัยเนี่ยแน่นอนรายได้เราน่าจะมากขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แปลว่าเราลงลงลงทุนมากขึ้นไหมครับ
การลงทุน ก็หวยเนี่ยนะคะจะบอกว่า มันเป็นไปตามกำลังทรัพย์ของเราเหมือนกันนะคะ สมมติว่ารายได้เราเท่านี้เราเป็นเด็กนักเรียนเราก็จะซื้อเท่านี้ พอมหาวิทยาลัยเงินมีก้อนโตขึ้นให้ได้ใช้ เราอาจจะขยายจำนวนการซื้อฝันของเรามากขึ้น
เลข เลขอาจจะมีเพิ่มขึ้นมีมีนิดๆขึ้นมาเพิ่มแต่ว่าช่วงมหาลัยก็บอกว่ามีด้วยความเห่อมหาลัยเห่อเพื่อนเห่อฝูง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเพลาๆไปลอตเตอรี่เพลาไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอตอนทำงานล่ะฮะ
พอ
มันกลับมายังไง
แล้วกลับมาถ่ายทำมาอยู่ในกองถ่ายมาอยู่นี่เราก็ได้เจอเพื่อน
อืม ครับ อืม
แบบใหม่เราก็ตื่นเต้นไปพอมันเอ่อ อยู่เป็นธรรมชาติของเราที่อยู่ในนี้แล้วเราก็จะเริ่มมีเรื่องบ้านเธอเรื่องนู่นนี่แฟนเธอแล้วก็เรื่อง กิจกรรมที่เราทำมีหวยด้วย
อันนี้คือหวยแล้วใช่ไหม
หวยแล้ว
ไม่ใช่ลอตเตอรี่แล้ว
หวยเลยค่ะ
ทีนี้มุดดินแล้ว
ใช่ใช่ใต้ดินได้เลยค่ะข่าว
เริ่มเล่นหวยครั้งแรกซื้อทีกี่บาท
แรกๆเหรอคะตัวหนึ่งอาจเป็นหลักสิบนะคะตัวหนึ่งก็แบบยี่สิบสามสิบ
จำได้ไหมคะ สิบบาท
ห้าสิบห้าสิบดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะยี่สิบแล้วก็ห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะไม่เยอะ
ก็ไม่เยอะ
เรามาเริ่มเล่นหนักตอนไหนครับจากไอ้สิบยี่สิบห้าสิบ
เออ
มันก็
เริ่มเป็นหลักพันตอนไหนครับ
คือเราก็มี สายของหวยของเราค่ะที่เพื่อนๆของเราก็จะซื้อหวยแล้วก็จะถูกหวยด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะที่คนเราแบบอยู่ดีๆก็ได้โบนัสมาตอนกลางเดือนกับสิ้นเดือนอย่างเงี้ยค่ะได้เงินมาเอออ่ะก็เลยเธอมีเลขอะไรบ้างบอกหน่อยซื้อแล้วก็เห็นคนอื่นอ่ะเขาพอโตเป็นผู้ใหญ่คนอื่นเพื่อนๆเราก็ซื้อ
อืมอืมเล่นกัน
ในราคาสูงต่อตัวมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็ซื้อตามเขาไปด้วยก็ก็ก็เริ่มเล่นหนักตอนทำงานแล้วก็จะหนักมากๆก็จะช่วงก่อนเลิกประมาณ
ครับ อืม
สองสามปี
ไอ้คำว่าหนักของตุ้ยตุ๋ยเคยเป็นหลักหมื่นไหมคะ
เคยรวมๆแล้วก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะคะคือเหมือนกับมีคน
ครั้งหนึ่ง
ที่บ้านนะคะเขาซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ถูกลอตเตอรี่ได้ได้เงินรางวัลคืน เจ็ดพัน บาทอาตุ้ยก็เอาลอตเตอรี่ไปฝากคนเขียนหวย ว่าเธออันเนี้ยเดี๋ยวเธอฝากเธอไปขึ้นเงินด้วยนะได้ เจ็ดพัน บาทเขาก็ขึ้นเงินมาแล้วก็แต่เราก็ไม่มีเงินกลับบ้านไม่หนำซ้ำมาเงินในกระเป๋าของเราอะค่ะก็ยังหายไปอีกอะค่ะคือมัน
อืม
เจ็ดพัน ก็ยังไม่ได้แล้วก็ต้องซื้อสมทบลงไปเป็นหมื่นเนี่ยรวมเป็นหมื่น
เอาเงินเข้าไปว่าอย่างนี้
เอาเงินเข้าไปอะค่ะ
ก็ไม่เคยถูกสักครั้ง
ไม่เคยถูกเลยแม้แต่ครั้งเดียว
แล้วจะเล่นไปทำไมแถมเล่นมากขึ้นอีก
เล่นก็คือแบบเราก็อย่าไปท้อที่จะเล่นสมมติว่าถ้าเกิดว่างวดนี้เราความคิดณขณะนั้นนะคะคืออาจจะเป็นงวดที่ประมาณร้อยกว่าๆแล้วนะคะที่ไม่เคยถูกเลยก็ เราไม่ถูกงวดนี้มันอาจจะอีกสามงวดที่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งแต่หรือว่าเราจะถูกหวยเยอะ ถ้าเราหยุดซะตั้งแต่ตอนนี้รางวัลนั้นจะมามีมาถึงเราหรือ
อืม
ไม่เลยพวกเล่นมีอย่างนี้นะเราเห็นแถวที่บ้านเป็นนะพี่พอ
ฮะ
จะตามไอ้เลขตัวเนี้ย
อ๋ออ่าใช่ใช่
เราตามอยู่นั่นแหละ
ตามตามแล้วพอไม่ตามปั๊บ
ใช่
มันออก
ไอ้ถัดไปงวดที่สี่ออกแหมน่าจะตามโอ้โหนี่ตามมาตั้งสามงวดแล้ว
อืม เออ
ใช่ต้องเขียนในสมุดเรียนรู้ของเราเลยค่ะว่า
<laughs> สมุดเรียนรู้
ฉันเรียนรู้ว่าเมื่อฉันหยุดซื้อหวยที่ฉันตามมันจะออก
ออก
ชนะเพราะฉะนั้นจุดสามจุด เราต้องซื้อไปตราบนิรันดร์
และไอ้ตามนิรันดร์ก็ไม่ถูก
นิรันดร์จริงๆ
เออจริง
แล้วก็ไม่ถูก
มันจะไม่ถูกจริงๆค่ะพี่ตุ๊กเรื่องจริงเลยฮะค่ะ
เออ
แล้วแล้ว
อืม
คือแน่นอนเดือนหนึ่งมันสองครั้งใช่ไหมครับแล้วต้องไปหาไปหาเลขเด็ดมาจากไหนตลอดเวลา
ครับ